สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์ดสุทุสุคนนะนะเว้าก็อยากปิดแล้ววันนี้ นะก็เห็นคลิปนี้แล้วค่อยก็อยากหัวเนาะบ อกเลยว่าก็ก็หัวอีเดียก็เห็นมาตั้งแต่สามเมื่อที่แล้วล่ะ แต่ว่าทัวร์ก็ลงเราหันบ่หยุดนะก็คือเคจังเนาะเราเป็นคนไทย แต่ว่ามาอาศัยอยู่ในประเทศลาวนะ เราหันนะมักแต่งโตนะแล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์นะที่กินเบียร์อยู่ในสปปลาวหันนะว่าเออถ้ามีหมู่คนลาวแล้วกินเบียร์หันนะต้องกินเบิร์ดจอกตลอดเนาะคอนเทนต์ของเราส่วนหลายเมื่อก่อนนะ และมาคือสามมื้อที่แล้วนะ เราหันเฮ็ดคอนเทนต์สไตล์การแต่งตัวของคนลาวเห็นให้หลายคนหันไปคอมเมนต์บอกว่าเคจังหันบูลลี่คนลาวนะ ความจริงนะ <laughs> คนลาวมักแต่งตัวแบบนั้นนะ เห็นให้คนลาวหลายคนไปแสดงความคิดเห็นทั้งไทยทั้งลาวเลยแหละนะอ่ามื้อนี้นะคือยังเป็นกระแสไวรัลอยู่นะคลิปนะคลิปที่การแต่งตัวของเคจังนั่นนะก็มีคลิปของเราไหมพวกแกเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
วันนี้จะแต่งตัวแบบผู้ชายลาวให้ดูนะครับ ความจริงอะใส่กระเป๋าก็โอเคเด้
พวกแก้วฮู้บ่ว่าคนลาวส่วนหลายหั่น อ่า เขามาทัวร์ลงใส่ลาวเพราะหยังเพราะคำเว้าที่ว่าว่าเอาใส่กระเป๋าบ่ได้วะคือกระแจหั่นนะกระแจที่ห้อยต้องเต้งอยู่ทางหน้าหั่นนะนะ อ่าคำเว้าของเราว่าเอาใส่กระเป๋าหั่นบ่ได้วะเท่านั้นหนึ่งนะเขาคนลาวหลายคนไปคอมเมนต์บอกว่าลาวหันบูลลี่เนาะลาวจะบูลลี่อยู่ไสคนลาวหัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือแต่งตัวแนวนั้น บ่ว่าจะมีรถจักร นะ ขึ้นชื่อว่ารถนะ ขอเพียงแต่ว่ามีกระแจไม่ให้ปุ๊บใส่นะเนี่ยนะคือคนลาวทุกคนนะ ค่อยต้องบอกเลยเคจังเอ้ยเจ้าเฮ็ดฮอดเฮ็ดเถิงเกินไปนะฮู้บ่ เจ้าเฮ็ดเถิงเกินไปจะให้คนลาวหลายคนหัน เฮ็ดบ่เถิงบ่ได้คือเจ้าหันก็เลยมาทัวใส่เจ้าซื่อๆนะ ความจริงมันก็คือความจริงเขาสิไปดูถูกกุ้ยสางนะ อ่าคำที่ว่าบ่ดูถูกกันคือคำที่ว่าบ่ได้เกิดขึ้นอันนั้นท่านเขาจะเอิ้นว่าคำว่าดูถูกนะแต่ว่าคำที่เกิดขึ้นว่า อ่ามันแม่นแท้มันแม่นความจริงนะ คือเขาเอามาห้อยใส่นี่นะนะมันบ่แม่นว่าสิมาเราสิได้ดูถูกอยู่ใส่นะ อัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เราเห็นฮอดเฮ็ดถึงหั่น ถึงหลายกว่าคำในประเทศลาวอีกนะของแท้ของแท้กว่าคำในประเทศลาวอีกนะบอกเลย <laughs> ข้อยเห็นแล้วก็ข้อยก็อยากหัวนะ มีหลายคนไปดราม่าใส่ลาวว่าลาวดูถูกคนลาวจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็มีคนลาวหลายคนนะเอาไปเว้าต่อเว้าถึงเรื่องนี้นะ ว่าลาวหั้นดูถูก ว่าว่าอันคนลาวหั้นขี้อวดนะ คือเขาเว้าเองได้อันนี้หั้นนะ เขาเขาเว้าเองนะ เพราะข้อยเห็นหลายคนเอาไปเว้าว่าเออเราดูถูกคนลาวว่าคนลาวขี้อวดนะ แล้วสิได้เว้าว่าคนลาวขี้อวดด้วยไส เราก็แค่เว้าว่าเอาใส่ถุงอ่ากระเป๋าหั้นบ่ได้บ่เท่านั้นหนึ่งก็เป็นพิษเป็นเหนือแฮงเนาะ และอีกอย่างหนึ่งหั้นมันบ่แม่นว่าความผิดพลาดอีหยังนะ เพียงแต่มันคือความจริงนะ คนลาวมันมักแต่งตัวสไตล์เอากระแจรถหั้นนะมาแขวนใส่ทางหน้านี้นะ คนลาวหลายคนเข้าใจแต่อีกคนบ่เข้าใจเขาก็งงคือกันว่ารับความจริงบ่ได้บ่สู พวกเจ้ารับความจริงบ่ได้บ่ เพราะนั่นคือความจริงในการแต่งตัวมันเป็นสไตล์ของคนลาวนะ จะว่าอวดก็คือว่าแม่นได้นะ ก็คือว่าแม่นนะ เพราะมันคือความจริงเด้ พอเพียงแต่มีกระแจรถจักรรถใหญ่แขนต้องเต้งกันใส่รถนะอันหูอันส่งหั่นนะนะ ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเด้ คืออ่าประเทศอื่นหั้นข้อยก็ไปหลายประเทศข้อยก็บ่เคยเห็นหรอก แต่ว่าข้อยก็มาเห็นประเทศลาวนี่แหละ ข้อยก็เห็นตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะ บ่แม่นว่าเคจังเราไปบูลลี่นะ เพียงแต่ว่ามันคือความจริง แต่คนลาวอาจจะบ่มักเท่านั้นแหละนะ แล้วอาจจะเป็นคนไทยและเฮ็ดคอนเทนต์พวกเจ้าก็เลยบ่มักคำว่าคนไทยหรือบ่นะ เท่านั้นนะ อันเรื่องอื่นนั้นมันคือความจริงนะ บ่ต้องไปทัวร์ใส่ลาวดอกนะ นะเห็นหลายคนบอกว่าเออเราเฮ็ดคอนเทนต์หันบูลลี่คนลาวนะ บางคนหันมักเย้ยเขานะ อันนี้ก็คือว่าเคจังเราก็บ่ได้เย้ยหยังใดนะ การแต่งตัวสไตล์คนลาวเราก็เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆนะ คำว่าบูลลี่หันมันคือคำที่อ่าเหยียดคนอื่นแม่นบ่นะ แต่เราบ่ได้เหยียด เราคือเว้าความจริง แล้วคอนเทนต์ของเราก็คือความจริงนะ ก็เห็นหลายๆคอนเทนต์ที่เราเฮ็ดผ่านมาตลอดหั้นข้อยก็บ่เคยเห็นว่าจะมีอันใดผิดพลาดเด้อนะ เรื่องกินเหล้ากินเบียร์นะ แล้วก็จนลามมาถึงเรื่องนี้ที่เป็นดราม่ากระแสกัน โอ้นะสามมื้อแล้วยังบ่หยุดอยู่ก็เห็น <laughs> ก็เห็นสามมื้อแล้วยังบ่หยุดนะ ยังทัวร์ลงใส่ลาวบ่เลิกบ่แล้ว คืออันนี้ในการแต่งตัวสไตล์กระเจในข้องอันหูส่งนี่นะ มันเป็นสไตล์ของคนลาวนะ ไปใส่ข้างหลังหันก็บ่ได้นะ ย่านเขาบ่ฮู้ว่ามีรถใหญ่ มีรถจักรนะ จะมาแขวนใส่เก็บใส่ถุงส่งก็ย่านบ่ฮู้ว่าตัวเองมีรถขับนะ เจ็ดจังได๋แขวนใส่ถุงส่งนี่เอ้านะ แม่นอยู่ว่าเจ้าซื้อมาแพงเนาะ ในเมื่อมันเป็นการแสดงที่มันคือความจริง ฉะนั้นนะก็ยอมรับแน่ก็ดีคือกันเด้ บ่จำเป็นต้องไปทัวร์ลงใส่ลาว เพราะคำที่ว่าว่าเราเว้าเอาใส่ถุงส่งบ่ได้บ่ <laughs> เก็บใส่ถุงส่งบ่ได้วะนะ ความจริงนะ ถ้าเรารับความจริงได้ก็จะเห็นว่าเรื่องราวที่เราเฮ็ดคอนเทนต์ขึ้นมาหัน อ่าสื่อออกมาก็เป็นเรื่องจริง มันก็เป็นเรื่องตลกไปนะ มันเป็นเรื่องตลกได้พวกแกเพราะว่าเคจังหัน เราเฮ็ดออกมามันก็บ่ได้มีหม่องใดผิดพลาดนะ และอีกคลิปหนึ่งของเราหั่นนะและเป็นคลิปที่ว่าอัน <laughs> ใส่คำนะอ่าคลิปนี่แหละนะตัวนี้นะเราเห็นฮอดเฮ็ดถึงอีหลีนะใส่ใส่คอเส้นใหญ่ค่อยจะบอกกันอย่างหนึ่งเด้อเคจังเด้อนะเจ้าคาดอย่างหนึ่งฮู้บ่ว่าคาดนะ โอ้คาดสองอย่างบ่แม่นอย่างหนึ่งขอโทษนะคาดอยู่สองอย่างสายแขนคำเส้นบักใหญ่กับแหวนนะจะต้องใส่ให้ครบนะมันจึงครบองค์ประกอบฮู้บ่เคจังนะเฮ็ดฮอดเฮ็ดถึงรถนะถ้าจะเฮ็ดแล้วนะมันคือความจริงนะบ่แม่นไปบูลลี่ มันบ่แม่นว่าสิ่งที่มันบ่เคยเกิดขึ้น เจ้าต้องมีสององค์ประกอบนี้เข้ามานำเนาะมันจึงเป็นเรื่องที่เขาฮอดเข้าถึงนะ <laughs> คนที่เก่าไปดราม่าสร้างเขาเนาะสร้างเขาเขาคือพวกนั้นเขายอมรับความจริงบ่ได้นะไปเขาอยู่นั่นแหละนะเฮ็ดไปโลดนะถ้าเกิดว่าเออเฮ็ดแล้วบ่แม่นความจริงนั่นอันนั้นมันคือเรื่องที่บูลลี่นะ แต่ว่าค่อยเห็นแล้วค่อยก็ตลกนำเจ้าแหงนะค่อยก็หัวนะค่อยเห็นหลายๆคลิปเขาก็หัวนะและก็ เอ่อคนที่ไปคอมเมนต์ใส่เราว่าเออเราบูลลี่จังซั่นซี่เศร้าก่อนเศร้าคิดก่อนเด้อนะ ยอมรับความจริงให้ได้ก่อนนะ ถ้าเกิด มันเป็นสิ่งที่บ่เคยเกิดขึ้นนะคนลาวบ่เคยแต่งตัวแบบนั้นโอเค นั่นคือเรื่องบูลลี่ แต่ความจริงคือคนลาวมันแต่งตัวสไตล์นั้นนะ กระแจคาดแอวไผไปลาวจะเห็นเบิดผู้ชายนะผู้ชาย ขึ้นชื่อว่ามีรถทุกคนจะมีรถจักรรถง่ายนะจะมีรถอีหยังก็ยากกุญแจ แต่ว่าขาดอย่างหนึ่งนะเขาบ่เอาอันกระแจอันแกล้งรถไถนาหันมาแขวนใส่นำนะถ้าแขวนใส่ได้ก็เขาคือแขวนใส่นำแล้วแหละนะ เสื้อนี่ บ่ต้องไปซีเรียสคนลาวนะเพราะนั่นคือความจริง ถ้าเกิดแม่นความจริงพวกเจ้าค่อยไปเว้าอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ความจริงมาละเขาก็ยอมรับ <laughs>